ใครๆ ก็ว่าบ้านโนนเปือยเป็นหมู่บ้านสงบกลางทุ่งกว้าง อากาศเย็นสบาย กลางคืนได้ยินเสียงจิ้งหรีดร้องระงม แต่สำหรับใบหม่อน มันไม่ใช่แบบนั้นเลย ตั้งแต่คืนแรกที่กลับมา รถโดยสารพาเธอมาถึงตอนใกล้ค่ำ หมู่บ้านดูเงียบผิดปกติ บ้านหลายหลังปิดไฟสนิททั้งที่ยังไม่ถึงสองทุ่ม ลมหนาวพัดมาพร้อมกลิ่นสาบบางอย่างที่เธอบอกไม่ถูก ยายยังอยู่ดีไหมนะ เธอคิดพลางลากกระเป๋าผ่านซอยเล็กๆที่เคยคุ้นเคยในวัยเด็ก ผ่านต้นมะขามเก่าที่มีผ้าสามสีผูกอยู่ แต่วันนี้มันดูเก่าเหมือนร้าง พอถึงบ้าน ยายก็ออกมาต้อนรับ แกดูผอมลงมาก และพูดเบาๆ ขอบใจที่กลับมานะหลา ช่วงนี้มันแปลกๆอยู่ ยายได้ยินเสียงเคี้ยวอะไรไม่รู้ตอนดึกๆ ใบหม่อนหัวเราะเบาๆ คิดว่ายายคงเพี้ยนตามประสาคนแก่ แต่คืนนั้นเอง เธอได้ยินเสียงอะไรบางอย่างจริงๆ เสียงเคี้ยวนั่นดังเบาๆ เหมือนเสียงกรามบดกระดูก มันไม่ได้มาจากในบ้าน แต่มาจากใต้ถุน ใบหม่อนลุกขึ้น ทั้งที่ยังง่วง มือถือไฟฉายในโทรศัพท์ ส่องลอดรูไม้ลงไป ไม่มีใคร แต่เธอสาบานได้ว่า ได้ยินเสียงเคี้ยวอยู่นานเกือบห้านาที และกลิ่นเหม็นสาบก็ลอยเข้าจมูก วันรุ่งขึ้น ข้างบ้านเลี้ยงหมูไว้สองตัว กลับเหลือแต่เศษกระดูกกับเลือด ปอบแน่ๆ ชาวบ้านเริ่มซุบซิบ ยิ่งไปกว่านั้น เด็กคนหนึ่งอ้างว่าเห็นเงาผู้หญิงคลานสี่ขาตอนตีสาม ใบหม่อนเริ่มไม่แน่ใจแล้ว ว่าสิ่งที่ยายได้ยิน คือหลอน หรือมันมีอยู่จริง เช้าวันต่อมา ใบหม่อนสังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่ข้างบันไดไม้ใต้ถุนบ้าน มันเป็นรอยเล็บ ลึกสามขีด เหมือนมีคนพยายามปีนขึ้นมา เศษผิวหนังบางอย่างติดอยู่ที่ปลายเสาไม้ กลิ่นคาวเลือดจางๆ ยังไม่จางหาย เธอเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้ยายฟัง แต่ยายกลับนิ่งไปครู่หนึ่ง แล้วพูดเบาๆว่า อย่าไปยุ่งมันเด้อลา คนบางคนมันไม่ใช่คนมานานแล้ว ในตอนบ่ายมีเสียงลือไปทั่วหมู่บ้าน ว่าแม่ของตุ้ม เด็กชายวัยสิบขวบ ถูกพบเป็นลมหน้าซากหมูที่ถูกควักเครื่องในไปเมื่อคืน แกพูดวนๆว่า มันกลับมาแล้ว กลับมาเอาเลือด พอตกค่ำ ยายขอติดผ้ายันไว้ที่หน้าประตูทั้งสองบาน กันไว้ก่อนบ่เสียหาย แกว่าอย่างนั้น แต่ในคืนนั้นเอง ใบหม่อนได้กลิ่นเนื้อสด ลอยมาตามลมเย็น ทั้งที่ไม่มีใครทำอาหารเลยแม้แต่บ้านเดียว หมอขัน หมอธรรมคนเก่าของหมู่บ้าน ถูกเรียกตัวกลับมาจากอีกตำบลในวันถัดมา ชาวบ้านแห่มาที่ลานวัดด้วยสีหน้าตื่นตื่น หมอขันมีใบหน้าเหี่ยวย่น แต่ดวงตาเต็มไปด้วยความระแวดระวัง เรื่องแบบนี้มันเคยเกิดมาแล้ว เขาเอ่ยขณะจุดธูป เมื่อยี่สิบปีก่อน มีปอบตนหนึ่งกัดกินหมู่บ้านนี้ไปเกือบห้าชีวิตก่อนมันจะหายไป เขาแจกผ้ายันผืนเล็กสีเหลือง แนะนำให้แปะไว้ที่หัวเตียง และวางใบหนาดสดไว้ใต้หมอน คืนนั้นใบหม่อนไม่กล้าปิดไฟ เธอได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรเลียประตูดังแผ่วๆจากหน้าห้องนอน พอเปิดออกไปดูไม่มีอะไร แต่พอหันไปที่บันไดไม้ เธอเห็นของดิบๆบางอย่างวางอยู่ตรงบันไดขั้นที่สาม เป็นหัวไก่สดพร้อมเลือดที่ยังอุ่นอยู่ ใบหม่อนไปเยี่ยมไอ้ตุ้ม เด็กชายข้างบ้าน เธอรู้สึกได้ทันทีว่าเขาเปลี่ยนไป จากเด็กที่เคยขี้อาย ร่าเริง กลับกลายเป็นเด็กเงียบๆ มองต่ำ และพูดคนเดียวบ่อยครั้ง แม่ของตุ้มเล่าว่า เขามีไข้สูงหลายวันแล้ว ชอบขุดดินหลังบ้าน และเอาเนื้อดิบมาแอบซ่อนไว้ ใบหม่อนถามว่า เอาเนื้อมาจากไหน แม่ตุ้มกลับตอบเสียงเบา บางคืน เขาไม่อยู่บนเตียง แต่กลับมาพร้อมเลือดทั้งตัว เขาเป็นเด็กนะ ใบหม่อนพึมพำ แต่ในใจเธอเริ่มรู้สึกแปลกๆอย่างบอกไม่ถูก ก่อนกลับ ตุ้มเงยหน้ามามองเธอ และกระพริบตาสองข้างไม่พร้อมกัน ในหีบไม้เก่าของยาย ใบหม่อนเจอซองจดหมายสีซีดฉบับหนึ่ง เขียนด้วยลายมือเก่าแก่ เป็นจดหมายจากแม่ของเธอ ลูกจ๋า ถ้าวันหนึ่ง ลูกโตพออ่านสิ่งนี้ได้ แม่อยากให้ลูกรู้ว่า เลือดของเรามันไม่ปกติ ยายเองก็รู้ความจริง แต่ไม่เคยบอกเจ้า เราเคยต้องคำสาปของคนตาย จดหมายบอกว่า ตระกูลฝ่ายแม่เคยถูกกล่าวหาว่าเลี้ยงผีปอบ และมีบางคนในตระกูลที่กลายเป็นปอบจริงๆ จากพิธีกรรมโบราณที่ผิดพลาด ใบหม่อนวางจดหมายลงด้วยมือสั่น ในหัวเริ่มมีเสียงดังเบาๆ เคี้ยว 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 แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น หมอขันประกาศจะทำพิธีเผชิญหน้ากับปอบในหมู่บ้าน พิธีต้องทำในคืนเดือนดับ โดยให้ทุกบ้านดับไฟและรวมตัวกันที่วัดพร้อมกันตอนตีหนึ่ง ใบหม่อนไม่อยากไป แต่ยายบอกว่า มันถึงเวลาแล้วล่ะ เลือดมันต้องเลือก คืนนั้นชาวบ้านยืนล้อมเป็นวง หมอขันวางผงกระหาย เลือดหมูและน้ำมนต์กลางวงกลม เสียงสวดมนต์ดังขึ้นท่ามกลางความมืด เงาดำบางอย่างเริ่มเดินวนอยู่นอกวง จนกระทั่งเสียงแหลมสูงร้องโหยหวนดังขึ้น ร่างหนึ่งกระโจนเข้ามา ไม่ใช่ไอ้ตุ้ม ไม่ใช่ยาย แต่เป็นใบหม่อน เธอฟื้นขึ้นมาในเช้าวันต่อมาที่วัด หมอขันบอกว่าเธอสลบไปตอนกำลังทำพิธี และบางอย่างสิงเธอไว้ ร่างของเธอพูดภาษาแปลกๆ และกัดเลือดจากสัตว์ที่ถูกวางไว้กลางพิธี ใบหม่อนร้องไห้ ไม่จริง หนูไม่ใช่ปอบ หนูไม่เคยกินอะไรพวกนั้นเลย แต่ยายกลับพูดว่า บางทีมันอาจจะสิงอยู่ในตัวเจ้ามานานแล้วก็ได้ แค่ยังไม่ตื่นเต็มที่ ร่างกายของใบหม่อนเริ่มมีปื้นดำ ผิวแห้งกรัง คล้ายคนขาดเลือด เธอไม่รู้ว่าเป็นเพราะคำสาปหรือเพราะความจริงที่เธอไม่เคยรู้ตัวมาก่อน เธอหนีออกจากหมู่บ้าน เดินเลาะไปตามป่าเพื่อหาที่พักใจ เธอไม่อยากทำร้ายใคร ไม่อยากให้ใครต้องตายเพราะเธอ ระหว่างทาง ใบหม่อนมองลงไปในลำห้วย เธอเห็นภาพสะท้อนของตัวเองกำลังกินอะไรบางอย่างอยู่ในน้ำ ไม่ใช่ภาพของเธอในตอนนี้ แต่เป็นร่างในอดีต เด็กหญิงตัวเล็กๆ กำลังใช้มือเปล่า ฉีกเนื้อสดเข้าปาก ภาพนั้นหายไปทันทีที่เธอกระพริบตา เสียงเคี้ยวดังขึ้นใกล้หู แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น หลายเดือนผ่านไป หมู่บ้านโนนเปือยเงียบสงบลง ไม่มีเหตุฆ่าสัตว์ ไม่มีเสียงเคี้ยวในคืนเดือนดับอีกเลย จนกระทั่ง มีคนพบศพหญิงสาวคนหนึ่ง ถูกฝังไว้ตื้นๆที่ท้ายป่า ร่างกายเหี่ยวย่นเหมือนแห้งกรัง บนศพนั้นพบผ้ายันของหมอขันผืนหนึ่ง และข้างศพมีข้อความเขียนด้วยเลือดแห้งว่า เลือดมันหยุดได้ ถ้ามันเต็มพอ ไม่มีใครรู้ว่าเป็นฝีมือใคร แต่ทุกคนรู้ว่า เสียงเคี้ยวในเงามืด มันแค่หยุดชั่วคราว ถ้าคุณชอบเรื่องผีเราคือเพื่อนกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ